หญิงชาวไทยคนหนึ่งถูกไล่ออกจากที่นั่งชั้นหรู ต่อหน้าคนทั้งห้องในอเมริกา สายตาเหยียดหยาม คำพูดเย็นชา และความอับอายที่ไม่มีใครช่วย แต่ไม่มีใครรู้ว่า คนที่นั่งเงียบอยู่ข้างเธอ ไม่ใช่คนธรรมดา เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ทั้งห้องต้องเงียบงัน เจ้าหน้าที่หน้าซีด และความจริงที่ถูกปิดซ่อนกำลังจะถูกเปิดเผย ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้จบแค่การขอโทษ คุณคิดผิด ดูจนจบ เพราะตัวตนที่แท้จริง จะทำให้คุณช็อกจนลืมหายใจ หญิงชาวไทยถูกไล่ออกจากที่นั่งชั้นหรูในอเมริกาจนกระทั่งเผยตัวตนของคนที่นั่งข้างๆ แสงไฟอุ่นสะท้อนจากโคมแก้วเหนือศีรษะ กลิ่นหนังแท้ของที่นั่งชั้นหรูผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพง เธอนั่งตัวตรงมือกุมกระเป๋าผ้าใบเก่าที่ตัก หัวใจเต้นแรงกว่าปกติ เสียงพูดคุยรอบข้างเป็นภาษาอังกฤษเร็วและเย็นชา พรมหนานุ่มดูดซับเสียงฝีเท้าอย่างเงียบงัน สายตาหลายคู่กวาดผ่านเธออย่างประเมินค่า อุณหภูมิในห้องเย็นลงโดยไม่มีเหตุผล เจ้าหน้าที่ในชุดเรียบเดินเข้ามาใกล้ น้ำเสียงสุภาพแต่แววตาแข็ง เขาขอให้เธอลุกจากที่นั่ง คำอธิบายสั้นและชัด ความร้อนวาบขึ้นที่แก้ม เหงื่อซึมตามไรผม เสียงหัวเราะเบาๆจากแถวหลังแทงเข้าหู พื้นห้องดูเอียงเล็กน้อย เธอพยายามอธิบายด้วยภาษาอังกฤษที่หนักสำเนียง บัตรที่นั่งถูกยื่นออกไป มือสั่นจนกระดาษสั่นตาม เจ้าหน้าที่ไม่รับมอง คนข้างๆเงียบสนิท เงาของเขาทาบยาวบนพรม กลิ่นโอโซนจากอุปกรณ์ไฟฟ้าใกล้ๆลอยมา เวลาชะลอตัว เสียงกระซิบเริ่มหนาขึ้น ความอึดอัดกดทับอก เจ้าหน้าที่อีกคนเข้ามาสมทบ ท่าทางเร่งรีบ ทันใดนั้นคนข้างๆขยับตัว เขาวางมือบนพนักแขนอย่างมั่นคง นาฬิกาโลหะสะท้อนแสงเป็นเส้นคม สายตาหลายคู่หยุดนิ่ง เขาพูดชื่อเต็มของเธออย่างถูกต้อง สำเนียงอเมริกันชัดและหนักแน่น บรรยากาศรอบตัวแข็งค้าง เจ้าหน้าที่ชะงัก เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างวาบด้วยสัญลักษณ์ทางการ เสียงแจ้งเตือนดังเพียงครั้งเดียว หัวใจของเธอกระแทกแรง เจ้าหน้าที่กลืนน้ำลาย ท่าทีเปลี่ยนไปในพริบตา คำขอโทษหลุดออกมาอย่างรีบเร่ง สายตาหลบต่ำ เธอรู้สึกถึงแรงกดที่ไหล่ มือของเขายังนิ่งและหนักแน่น แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหว ชื่อของเขาถูกเอ่ยขึ้นด้วยความเคารพ ความเงียบแผ่ขยาย พรมหนานุ่มเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นหนังแท้เข้มขึ้น ประตูด้านข้างเปิดออกช้าๆ เสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ระดับสูงปรากฏตัว สายตาทุกคู่หันไปที่ชายคนนั้น เขาลุกขึ้นยืนโดยไม่ปล่อยมือจากพนักแขน เขาเริ่มกล่าวถึงตำแหน่งและอำนาจ คำแต่ละคำตกลงเหมือนโลหะ ใบหน้าของเจ้าหน้าที่ซีดลง บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจยาก เมื่อเขาหันมามองเธออีกครั้ง รอยยิ้มบางเฉียบปรากฏ เสียงของเขาต่ำและชัด เขาเอ่ยประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งห้องหยุดนิ่ง ประโยคนั้นก้องอยู่ในอากาศ ราวกับแรงสั่นสะเทือนใต้พื้นห้อง เธอรู้สึกถึงสายตาทุกคู่ที่จับจ้อง ความเงียบหนาแน่นจนได้ยินเสียงลมหายใจ เจ้าหน้าที่ระดับสูงหยุดก้าว มือที่ถือแฟ้มเอกสารสั่นเล็กน้อย สีหน้าที่มั่นใจแปรเปลี่ยน แววตาเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ ชายคนนั้นเอ่ยชื่อองค์กร ชื่อที่ไม่มีใครกล้าพูดผิด เสียงกระซิบรอบห้องดับลงทันที แม้แต่เครื่องปรับอากาศยังฟังดูเบาลง เธอรู้สึกเหมือนเก้าอี้หนักขึ้น แรงกดที่ต้นขาเพิ่มขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นชัดในหู จังหวะสม่ำเสมอแต่รุนแรง เจ้าหน้าที่คนแรกถอยหลังครึ่งก้าว ปลายนิ้วแตะขอบเสื้อราวกับหาที่พึ่ง คำอธิบายก่อนหน้าหายไป เหลือเพียงการพยักหน้าทีๆ ชายคนนั้นเอนตัวเล็กน้อย แสงไฟสะท้อนกรอบแว่นของเขา ดวงตาคมกริบมองผ่านห้อง เหมือนกำลังประเมินทุกคนพร้อมกัน เสียงส้นรองเท้าดังจากทางเดิน ผู้จัดการสถานที่รีบเข้ามา ใบหน้าขาวซีดกว่าพรม เหงื่อผุดที่ขมับ เขาก้มศีรษะทันที คำขอโทษหลั่งไหลเป็นสาย น้ำเสียงสั่นจนแตกพร่า มือประสานแน่น เธอรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง อากาศในห้องอุ่นขึ้นอย่างประหลาด กลิ่นน้ำหอมรอบตัวจางลง เหมือนถูกกลืนหายไป ชายคนนั้นขยับเก้าอี้ เสียงโลหะเสียดสีกับพรมดังชัด ทุกคนสะดุ้ง สายตาติดตามการเคลื่อนไหวของเขา เขากล่าวถึงเอกสาร กล่าวถึงการอนุมัติ กล่าวถึงชื่อบุคคลที่ไม่มีใครกล้าขัด แต่ละคำหนักและชัดเจน ผู้จัดการรีบพยักหน้า เจ้าหน้าที่ทุกคนยืนตรง ท่าทางแข็งทื่อเหมือนรูปปั้น บรรยากาศตึงจนเจ็บผิว เธอรู้สึกถึงมือของเขาที่ขยับใกล้ ปลายนิ้วแตะหลังมือของเธอเบาๆ ความเย็นแล่นผ่านเส้นประสาท หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เขาหันมากระซิบข้างหู เสียงต่ำจนแทบไม่เป็นเสียง ลมหายใจอุ่นกระทบผิว คำพูดสั้นแต่ชัด ความหมายของมันทำให้เธอนิ่งงัน ภาพอดีตผุดขึ้นวูบหนึ่ง คืนที่ยาวนาน การเดินทางที่ไม่มีใครเห็น เจ้าหน้าที่ระดับสูงกลืนน้ำลายอีกครั้ง สายตาเลี่ยงการสบตา คำสั่งถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว เก้าอี้รอบตัวถูกจัดใหม่ พื้นที่รอบเธอว่างลง เหมือนเกิดวงล้อมที่มองไม่เห็น ความรู้สึกโดดเดี่ยวกลับกลายเป็นการปกป้อง เงียบและแน่นหนา ชายคนนั้นยืนขึ้นเต็มความสูง เงาของเขาทาบยาวบนพื้น แสงไฟดูเล็กลงทันที ความกดดันแผ่ซ่าน เขาเอ่ยถึงความผิดพลาด เอ่ยถึงความรับผิดชอบ น้ำเสียงไม่ดังแต่ไม่อ่อน ทุกคำตอกย้ำอำนาจ ผู้จัดการก้มต่ำกว่าเดิม เจ้าหน้าที่คนแรกหน้าแดงก่ำ มือกำแน่นจนเห็นเส้นเอ็น ไม่มีใครกล้าพูดแทรก เธอขยับตัวเล็กน้อย ผ้ากระโปรงเสียดสีกับหนังที่นั่ง เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ดังพอในความเงียบ สายตาหลายคู่หันมาที่เธออีกครั้ง ไม่ใช่สายตาประเมิน แต่เป็นสายตาระแวง และความกลัวที่ปิดไม่มิด ชายคนนั้นหันกลับมานั่ง การเคลื่อนไหวช้าและมั่นคง เขาวางมือบนพนักแขนอีกครั้ง ตำแหน่งเดิม เขาเอ่ยชื่อเธออีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เสียงสะท้อนกับผนังห้อง ความจริงเริ่มเปิดเผย ผู้จัดการชะงัก เหมือนเพิ่งเข้าใจบางสิ่ง ใบหน้าซีดจนแทบไร้สี ลมหายใจขาดช่วง ชื่อของเธอถูกเชื่อมโยง กับตำแหน่ง กับเหตุการณ์ที่ถูกปิดเงียบ กับอำนาจที่มองไม่เห็น ความอึดอัดแปรเปลี่ยนเป็นแรงกดดัน ทุกคนยืนนิ่ง ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เวลาหยุดเดิน ชายคนนั้นเอนตัวเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไป เธอได้ยินเสียงหัวใจของตนเอง ดังชัดยิ่งกว่าเดิม เขาเริ่มเล่าถึงคืนหนึ่ง สถานที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่มีในรายงาน น้ำเสียงราบเรียบแต่เย็นเฉียบ เจ้าหน้าที่บางคนหน้าซีด บางคนหลบตา บางคนตัวสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ ความจริงไหลออกช้าๆ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในอากาศ เหมือนพายุที่กำลังก่อตัว แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหวอีกครั้ง เงาทุกเงาบิดเบี้ยว เมื่อเขาหยุดพูดชั่วครู่ ความเงียบกลับมาหนักกว่าเดิม ลมหายใจของทุกคนถูกรั้งไว้ ก่อนสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยต่อไป ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาแน่วแน่ราวกับตัดสินใจแล้ว ปลายนิ้วเคาะพนักแขนหนึ่งครั้ง เสียงดังชัดในความเงียบ เขาเอ่ยถึงชื่อเมือง ชื่อถนน ชื่ออาคารที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ท่องเที่ยว หลายคนสะดุ้งพร้อมกัน ผู้จัดการขยับเท้าอย่างกระสับกระส่าย พื้นพรมหนานุ่มยุบลงใต้ฝ่าเท้า เหงื่อหยดลงช้าๆ ทิ้งคราบมืดจางๆ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นที่ขา เหมือนแรงสะเทือนจากใต้พื้น ความทรงจำที่ถูกฝังเริ่มขยับ หายใจลึกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ชายคนนั้นกล่าวถึงเอกสารลับ เสียงกระดาษในจินตนาการดังแผ่ว ชื่อแฟ้มถูกเอ่ยออกมา หัวใจของใครบางคนหยุดเต้นไปชั่วขณะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงยืนนิ่ง ดวงตากระพริบถี่ ริมฝีปากแห้งซีด คำพูดติดค้างในลำคอ ไฟบนเพดานส่งเสียงหึ่งเบาๆ แสงสีอุ่นกลับดูแข็งกระด้าง เงาทุกคนยาวผิดปกติ เหมือนถูกยืดด้วยความกลัว ชายคนนั้นหันมาทางเธอ สายตาอ่อนลงเพียงเสี้ยววินาที เหมือนยืนยันบางอย่าง โดยไม่ต้องใช้คำพูด เธอรับรู้ถึงแรงหนักที่หน้าอก ลมหายใจติดขัด กลิ่นหนังแท้ผสมกลิ่นโลหะเย็น ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด เขาเริ่มกล่าวถึงตัวตนของเธอ ไม่ใช่เพียงชื่อ แต่เป็นบทบาท เป็นสถานะที่ไม่มีใครคาดถึง เสียงซุบซิบระงมขึ้นอีกครั้ง แต่ถูกกดลงด้วยสายตาเดียวของเขา ความเงียบกลับมาครอบงำ หนาแน่นยิ่งกว่าเดิม ผู้จัดการเผลอก้าวถอยหลัง ส้นรองเท้าขูดกับพรม เสียงแหลมสั้น สะท้อนก้องในห้อง ชายคนนั้นกล่าวถึงการตัดสินใจ การเลือก และผลลัพธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับ น้ำเสียงหนักแน่นไร้การสั่น เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ปลายนิ้ว แต่หลังกลับอุ่นขึ้น เหมือนมีใครยืนค้ำอยู่ด้านหลัง แม้ไม่มีใครแตะต้อง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเผลอหลุดคำอุทาน รีบปิดปากทันที ดวงตาเบิกกว้าง ความตระหนักเริ่มชัดเจน ชายคนนั้นขยับตัวเข้ามาใกล้อีกนิด ระยะห่างแทบหายไป ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ มั่นคงอย่างน่ากลัว เขาเอ่ยถึงข้อตกลง เอ่ยถึงสัญญาที่ไม่มีลายเซ็น แต่ผูกมัดทุกคนในห้อง รวมถึงคนที่กำลังฟังอยู่ แสงไฟสั่นไหวอีกครั้ง คราวนี้นานกว่าเดิม เงาทาบซ้อนกันบนผนัง แยกไม่ออกว่าเป็นของใคร เธอกลืนน้ำลายช้าๆ เสียงดังในหูของตนเอง ความจริงที่เคยถูกปิดผนึกกำลังถูกคลี่ออกทีละชั้น ชายคนนั้นหยุดพูดชั่วครู่ สายตามองไปรอบห้อง เหมือนตรวจสอบความพร้อม ก่อนก้าวต่อไป เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลบตา ไหล่ตกลงเล็กน้อย อำนาจที่เคยมีดูเลือนหาย ทิ้งไว้เพียงความหวาดหวั่น เธอรับรู้ถึงสายตาที่หันมาหา ไม่ใช่การดูถูก แต่เป็นการขอความเมตตา ที่เธอไม่รู้ว่าควรมอบหรือไม่ ชายคนนั้นเริ่มเล่าเหตุการณ์อีกชุด เสียงราบเรียบ แต่ทุกคำแทงลึก เหมือนมีดคม บางชื่อถูกเอ่ย บางตำแหน่งถูกเปิดโปง ความลับที่ซ่อนมานานเริ่มสั่นคลอน ห้องทั้งห้องเหมือนเอียง เธอรู้สึกถึงแรงดึงจากอดีต ภาพใบหน้า เสียง และคำสัญญาที่ไม่เคยจาง เมื่อเขาเอ่ยถึงจุดเปลี่ยน ทุกคนในห้องหยุดหายใจ ความเงียบกดทับจนเจ็บหู ความจริงใกล้ถึงขีดสุด ชายคนนั้นหันมาสบตาเธออีกครั้ง แววตาแน่นิ่ง เหมือนถามโดยไม่ใช้คำ และคำตอบกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง เธอสูดลมหายใจลึก ความสั่นไหวในอกค่อยๆสงบ เธอพยักหน้าเพียงครั้งเดียว การตัดสินใจชัดเจนและนิ่ง ชายคนนั้นลุกขึ้น ก้าวยืนเคียงข้างเธอ ระยะห่างระหว่างเขากับโลกทั้งห้องหายไป เขาประกาศตัวตนของเธอ ด้วยน้ำเสียงเรียบและหนักแน่น ชื่อของเธอไม่ใช่ผู้ถูกขับไล่ แต่เป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมายและความจริง ความเงียบแตกสลาย เจ้าหน้าที่ก้มศีรษะพร้อมกัน คำขอโทษหลั่งไหลอย่างจริงใจ ไฟบนเพดานนิ่งสนิท อากาศในห้องเบาลง พรมหนานุ่มกลับอุ่นอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงน้ำหนักที่หลุดจากบ่า เสียงหัวใจช้าลง ลมหายใจเป็นจังหวะมั่นคง ชายคนนั้นยิ้มบาง ไม่ใช่ชัยชนะ แต่เป็นการปิดฉาก ประตูด้านข้างเปิดออก แสงจากทางเดินทอดยาวเข้ามา ทางออกชัดเจนและสงบ เธอก้าวไปข้างหน้า ไม่หันกลับ ทิ้งความอึดอัดไว้เบื้องหลัง เมื่อก้าวพ้นธรณีประตู โลกภายนอกเงียบและสว่าง เรื่องราวจบลงด้วยศักดิ์ศรี และความจริงที่ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง